เจริญพร วันนี้มีคุณโยมอีกท่านหนึ่งถามมาว่า กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ เจ้านายของโยมที่บริษัท ใช้วาจาหยาบคายกับโยมมาก ทำให้ใจของโยมเนี่ยมีแต่ความคิดเครียดแค้น พยายามจะวางจิต เดี๋ยวสักพักก็แวบกลับมาอีก คิดแค้นแค้นแค้นอีกเนี่ย ทำอย่างไรจึงจะให้ความรู้สึกเครียดแค้นเนี่ยหลุดไปอย่างถาวรเจ้าค่ะ ตรงนี้นะ เราแค้นเขาเพราะรู้สึกว่าเขาว่าเรา มาว่าเราเสียหายอย่างนี้ได้ยังไง ใช้คำนี้กับเราได้ยังไงเนี่ย ใจก็เลยนึกแค้นขึ้นมา ให้ขยายใจเราเองดูให้กว้างออก อย่าไปดูแค่เรากับเขา เขาว่าเรา แต่ให้นึกว่าเขาน่ะกำลังยืมตัวเราเป็นที่สร้างกรรมเท่านั้นเอง เขากำลังแกล้งตัวเองอยู่นะ เพราะเขาทำอย่างนี้แล้วเนี่ย วิบากกรรมถามว่าเป็นยังไงเอ่ย เริ่มตั้งแต่ชาตินี้เลย คือจะเป็นคนที่ใครๆก็ไม่ชอบ นิสัยที่ใช้คำพูดอย่างนี้ไปถึงไหนคนๆก็เกลียด แล้ววิบากกรรมตามไปชาติหน้า ไปพูดคำหยาบคาย บีบหัวใจคนเนี่ย พอต่อไปโรคหัวใจจะถามหา สารพัดโรคจะถามหา แล้วจะเกิดในตระกูลต่ำด้วย ใครๆก็รังเกียจไม่ชอบด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองภาพให้กว้างออกไป แล้วเราเองเหมือนกับว่าจะถอนตัวเองหลุดออกมาจากตรงนั้นได้ ใจก็จะปลอดโปร่ง กลายเป็นว่าน่าจะคิดสงสารเขาแทน ไม่ใช่แค้นแล้วเนี่ย เขากำลังทำตัวเองอยู่แท้ๆเลยเนี่ย ให้สงสารแผ่เมตตาเยอะๆ แล้วเราไม่ผูกเวรด้วยล่ะ เอาเราเองยืมใช้สร้างกรรมแล้วจะให้เราไปผูกเวรด้วยไม่เอา แผ่เมตตาให้เยอะๆ ยกใจเราให้สูงขึ้น แล้วให้ปลอดโปร่งสบายใจนะ เจริญพร